เริ่มต้นวันนี้ด้วยกาแฟแสนอร่อยค่ะ เตรียมตัวรับแขกที่น่ารักของวันนี้ค่ะ นั่นคือแก๊งพี่สาวที่มาจากกรุงเทพมหานคร แก๊งพี่สาวที่น่ารักของมีไมตรีนะคะ นัดวันมาว่าจะขอมาเจอน้องนะคะ และน้องก็เลยเตรียมของฝากไว้ให้พี่ๆค่ะ เป็นกรอบรูปกำลังใจให้พี่ๆนะคะ เตรียมไว้ให้แล้วนะคะ รอไม่นานนักพี่ๆก็มาถึงแล้วค่ะ คนนี้พี่แพตตี้ค่ะ พี่แพตตี้คนสวยวันนี้ทำหน้าที่เป็นพลขับนะคะ ตามมาด้วยพี่มิมค่ะ พี่มิมที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี ใช่ไหมคะ และคนนี้ พี่นานาคนสวยนะคะ ไม่ได้เจอพี่นานานานมากเลยค่ะ พี่นานาไปอยู่ต่างประเทศมานะคะ
ค่ะ
และคนนี้ก็คือ มีไมตรีจ้า มาถึงพี่แพตตี้ก็มอบของฝากเลย จากนั้นก็ทำการ unpack ของรับประทานกันค่ะ พี่มิมหิ้วข้าวซอยน้ำเงี้ยวไส้อั่วมาฟินมากเลยอ่ะ ส่วนทางเราก็เตรียมส้มตำแล้วก็อาหารต่างๆนะคะ ก่อนรับประทานก็ทำการถ่ายรูปนิดนึงนะคะ แล้วก็มาดูกันค่ะว่าอาหารมีอะไรบ้าง ถ่ายทันบ้างไม่ทันบ้างนะคะ ชมไปเพลินๆค่ะ ก็รับประทานกันไปคุยกันไปด้วยความสนุกสนานนะคะ การมีพี่ๆเข้าบ้านมาก็คือความสุขของมีไมตรีค่ะ แต่ว่ากระซิบนิดนึงนะคะว่าต้องนัดกันมาก่อนนะ เพราะไม่งั้นจะโดนมีไมตรีเซอร์ไพรส์กลับจ้า และนี่ก็คือจิ๊กรูปอาหารจากพี่นานามานะคะ พี่นานาถ่ายรูปอาหารได้สวยมากเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ นี่รู้จักนี้ไหมข้าวเหนียวพี่มิมซื้อมาเป็นร้านประจำของพี่มิมชื่อว่าสวนศิลป์ดอยสะเก็ดสาขา2อยู่แถวๆบางนานะคะ
ร้านที่พี่
และนี่คือเสาวรสที่พี่แพตตี้นำมาฝากจ้าอ้าวพี่แพตตี้ขออนุญาตเติมแรงนะคะ และนี่คือของฝากอีกอย่างหนึ่งจากพี่มิมนะคะ เป็นน้ำพริกรากบัวจ้า และนี่ก็คือรากบัวเชื่อม อร่อยแบบเปิดโลก ส่วนนี้เป็นของฝากจากพี่นานาน่ารักมากเลย ปกติจะเห็นกันทางแชทนะคะ เกือบทุกวันเลย แต่พอมาเจอกันจริงๆแล้ว มันก็มีความรู้สึกที่ดีมากกว่ามากๆเลยอะค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่เมตตาน้องคนนี้นะคะ และก็มีก๊อกสองต่อค่ะ เนื่องจากว่าเป็นการชิมน้ำพริกรากบัวของพี่มิมนะคะ และก็ผสมผสานเข้ากับน้ำพริกตาแดงที่มีไมตรีเตรียมเป็นของฝากพี่ๆด้วย ปรากฏว่ามันเข้ากันมากเลยค่ะ ดีใจจังเลย พี่นานาบอกว่า เข้ากันเข้ากัน แบบนี้เลยนะคะ แล้วอยู่คุยกันอีกพักหนึ่งนะคะมาที่หน้าบ้านนะคะ
เลยชวนกัน
เปลี่ยน location มาถ่ายรูปกันค่ะถือวิดีโอวันนั้นก็คือคุณพี่คนสวยซอยหนึ่งนะคะ
พูด
ขอบคุณมากเลย และพี่มิมก็เหลือบไปเห็นส้มจี๊ดนะคะกำลังกินเลย เลยอนุญาตให้พี่มิมเก็บไปประกอบอาหารได้เลยค่ะ เพราะว่ามีไมตรีไม่ไหวนะคะ มันเปรี้ยวมาก และพี่ๆก็เลยกลายเป็นนางแบบของมีไมตรีนะคะ มีเจ้าหนูเกงไข่รวมเฟรมด้วยค่ะ ต่อจากนั้นเหรอคะ พี่แพตตี้ก็เหลือบไปเห็นต้นนี้เข้าค่ะ ที่รุ่นน้องของมีไมตรีเอามาฝาก และตอนนี้กำลังดกแล้วก็พร้อมแบ่งปันมากๆเลย ก็เลยแบ่งปันพี่ๆไปเลี้ยงดูทั้ง3บ้านเลยค่ะ ดีใจจังเลย ได้เวลากอดนะคะ
กันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม
แล้วเพื่อเราจะพบกันใหม่นะคะพี่ๆ
่ อันนี้เป็นหมูเป็นมวลน่ะ
ขอบคุณที่รักและเมตตาน้องคนนี้มากๆจริงๆค่ะ
แขนน้อยแขนน้อย
บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ อยากให้พี่ๆมาบ่อยๆจังเลยค่ะ เพราะว่ามาทีไรก็มีความสุขมากๆเลย ขอบคุณมากๆจริงๆอาจจะต้อนรับขับสู้พี่ๆไม่ดีนัก
นะคะ
ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
มาถึง
ตรงนี้ก็ขอฝากมีไมตรี Channel ทั้ง2ช่องทาง Facebook และ YouTube ไว้กับทุกคนด้วยนะคะ
กดไลค์
กดแชร์ด้วยนะกลับมาเจอกันใหม่ใน
แล้ว
EP หน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ